เวลาตี 5อยู่ที่ริมโขงท่าอุเทน บริเวณที่เป็นสวนสาธารณะ เราจะมองเห็นพระจันทร์สวยงามมาก โขงที่เห็นอยู่ด้านข้าง แสงจันทร์สาดส่องลงริมน้ำโขง ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือน้ำโขงที่มีลมพัดเยือกเย็น และตรงนี้ก็เป็นพระจันทร์ที่ผ่านพ้นไปแล้วเหลือแต่ถนนที่เปล่าเปลี่ยวเช้ายามอากาศเหน็บหนาวเล็กน้อย เราจะไปเดินออกกำลังกาย เดินจงกรมระยะทางประมาณเกือบกิโลครึ่ง ถือว่าเป็นการเดินริมโขงครั้งแรกที่มา น่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ดียามเช้าตรู่ ท่าอุเทนเมืองงาม คนงาม เมืองงาม ทิวทัศน์งาม